สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสู่ช่องเมเม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นดวงความรักรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์หลังของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ยินดีต้อนรับชาวพิจิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ Channel เนาะ สำหรับดวงรายปักษ์เนี่ยเมย์จะเปิดไพ่สามกองนะคะ ก็ กองแรกหมายถึงตัวตนของคุณพิจิกนะคะ กองที่สองเป็นบทสรุปแล้วก็กองที่สามเป็นตัวตนของคนที่คุณคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะก็อ่านแยกให้เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของคนโสดมีประเด็นความรัก แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นคนแต่งงานแล้วหรือว่าคนมีคู่เนาะก็สำหรับคำแนะนำ Angels เหมือนเดิมนะคะ อยู่ท้ายคลิปรวมถึงช่วง Your Song นะคะ ช่วงเพลง ทุกช่วงจะมี time stamp ให้นะคะ ก็ดูในตรงคอมเมนต์ได้นะ จะได้ไม่เสียเวลาต้องดูทุกช่วงไปนะคะ อยากดูช่วงไหนก็เปิดไปได้เลยนะ โอเคค่ะ เมย์เริ่มคำทำนายเลยนะคะสำหรับคนโสดมีประเด็นความรักนะคะ หรือว่ามีแฟนอะนะ ก็ พลังงานขออ่านต่อเนื่องเลยนะขออนุญาตนิดนึงแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนแล้วกันว่า ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยไม่แนะนำให้ดูคลิปนี้ต่อนะคะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสำหรับคนที่มีปัญหาเนาะถ้าเราความรักดีไม่จำเป็นต้องดูดวงนะคะ มันจะทำให้สับสนเนาะค่ะ แล้วก็พลังงานหน้าไพ่สามารถสลับข้างได้นะคะสำหรับชาวสองแจ้งนิดนึงเนาะโอเคค่ะ ตัวคุณพิจิกเนี่ยได้ไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles กลับหัวเนาะ คือพลังงานมันต่อเนื่องมาจากเดือนเอ่อที่แล้วปักที่แล้วอะว่า แฟนคุณเนี่ยที่คุณแบบถอดใจจากเขาแล้วนะเขาพยายามที่จะ กลับเข้ามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่มันดูเหมือนมันจะสายเกินไปนะ เพราะว่าปัญหามันมีมานานแล้วก็ให้โอกาสหลายครั้งแล้วอะค่ะนะแล้วก็ ไม่ได้ดีขึ้นนะ หรืออาจจะแบบว่าเป็นพลังงานนินจาเป็นไปได้ที่ว่าทำดีแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาไม่ดีอีกอะไรแบบนี้มันทำให้คุณรู้สึก คุณเป็นคนเซนซิทีฟอยู่แล้วอะนะแล้วคุณเจออะไรซ้ำๆเนี่ยคุณก็ก็คือคุณก็ถอดใจแล้วอะนะเมย์มองว่าตัวคุณตอนนี้คุณเริ่มที่จะทำใจได้ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาแผลสดแล้ว คือมันแผลมันแห้งแล้วด้วยซ้ำก็คือคุณ ไม่ได้อยู่ในความ ผิดหวัง ไม่ได้อยู่ในความเจ็บปวดที่เขาเขาทำอะไรคุณตอนนี้คุณก็ไม่เจ็บแล้วอะค่ะนะเมย์มองเป็นแบบนั้น แล้วก็ที่ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่มันเป็นเพราะว่าเขาพยายามจะยื้อพยายามจะรั้งเนาะไพ่ Hierophant มันบอกเมย์ว่าคุณนะเป็นผู้ใหญ่อะอย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้มีความรู้สึก โกรธไม่ได้รู้สึกน้อยใจหรืออะไรในตัวเขาแล้วในในมุมมองของความรักของคุณตอนนี้ระหว่างเขากับคุณอะกับคนคุยอะคือคุณเข้าใจอะว่าเขาก็เป็นของเขาแบบนั้นแล้วก็เราก็เป็นของเราแบบนี้ แต่ว่าดีที่สุดก็คือเราก็ทางใครทางมันดีกว่านะเมย์มองเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ Queen of Pentacles ที่กลับหัวมันหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเป็น Queen of Pentacles ที่ตั้งตรงให้เขาเสมอคือรักเขาห่วงเขารักจริงๆอ่ะคนเนี้ยห่วงใยมากๆเลยแต่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ผ่านๆมาให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกมันก็ไม่ work นะ ตอนนี้เนี่ยคุณก็เลยไม่ได้เป็น Queen of Pentacles กับเขาแล้วนะคะ ความรักเนี่ยมันอาจจะหมดไปแล้วหรือมันอาจจะน้อยลงนะ อันนี้แล้วแต่แต่ละท่านไปนะคะ ว่าความเข้มข้นนะคะ หรือว่าระยะเวลาที่คุณรู้สึก ไม่โอเคกับคู่เนี่ยมันนานแค่ไหน ถ้ามันนานมากแล้วไม่มองว่าความรักมันน่าจะหมดไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้นในระยะหนึ่งเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงอะแต่คุณน่ะคือเป็นผู้ใหญ่มากในมุมมองความรักตรงนี้คุณมองว่าถ้าเขาทำไม่ได้อย่างที่เขาควรจะทำอ่ะเป็นแฟนที่ดีไม่ได้อ่ะเราก็ควรจะอยู่ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พลังงานฝ่ายเขานะ สองดาบกลับหัวนะคะ แล้วก็ห้าถ้วย ไพ่สองใบนี้มันหมายถึงว่าเอาเอาห้าถ้วยก่อนละกันตั้งตรงนะคือตอนนี้เขาเสียใจรู้สึกแบบมาเสียดายคุณมาเสียใจในสิ่งที่เคยทำพลาดไปก็คือในวันที่มันสายไปแล้วนะคือคนที่แบบคอตกนะคะ ยืนมองถ้วยที่มันล้มไปแล้วนะคะสามถ้วยอีกสองถ้วยที่มันยังตั้งอยู่ก็ไม่มองนะคะ ก็คือแบบอนาคตใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะคะถ้าถ้าเกิดว่าเลิกกันแล้วเนี่ยก็คือเขาก็ไม่ได้มองว่าเขาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครเขายังตัดใจไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์ก็คือว่า คือเขารู้สึกว่าแบบผิดหวังในตัวเองที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจอะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณยังให้โอกาสเขาอยู่ในกรณีที่ยังไม่เลิกกันอะนะก็เขาก็ไม่ได้มองในแง่ดีตรงนั้นแล้วก็มาทำให้มันดีขึ้นอะเขากลับแบบอยู่ในความรู้สึกที่แบบผิดหวังในตัวเองหรืออะไรเงี้ยคือตอนนี้เขาก็จะเศร้าๆอะนะคะถ้าสังเกตว่าแบบคนคุยแบบเงียบๆเศร้าๆก็คือเขาเขารู้สึกสำนึกอะนะรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาเคยทำพลาดอะนะคะสองดาบกลับหัวมันหมายถึงว่าเขาไม่สามารถตัดใจจากคุณได้หรอกต่อให้คุณแบบยื่นคำขาดว่าแบบไม่อยากจะคบแล้วแบบให้เขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจออกมานะคะจากเอ่อคุณได้อะนะเมย์ก็มองว่าแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าเกิดในอดีตอะเขาเคยคบ กับคนอื่นแบบคบซ้อนนะระหว่างคุณกับเขาอะเมย์มองว่าตอนเนี้ยเขาเหมือนกับพยายามตัดคนคนนั้นออกไปนะคะเพื่อที่จะมาคบกับคุณแต่ว่าคุณก็ไม่ยอมรับรักเขาอยู่ดีอะนะคุณก็ไม่ยอมรับเขากลับมาอยู่ดีอะนะคะเขาก็อยู่ในสภาวะที่แบบว่าไปทางไหนก็ไม่ได้จะตัดสินใจทางไหนมันก็มีแต่ดาบกับดาบอะค่ะนะกลับหัวมันก็ยิ่งแล้วใหญ่อะนะอันนี้ไม่อ่านตามบริบทนะคะ ก็คือเมย์มองว่าตอนนี้เขาเหมือนติดเหมือนเหมือนแฮงแมนอะนะในความรู้สึกเมย์คือ จะจะ move on ไปก็ไม่ได้นะคะคือจะให้อภัยตัวเองก็ยังไม่ได้แล้วก็คุณก็ไม่รับเขากลับคุณคือเขาไม่สามารถจะไปทางไหนได้เลยนะคะก็คืออยู่ในในสภาวะของความทุกข์นะคะก็เหมือนแบบกรรมตามสนองหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องขออภัยชาวสองนิดนึงนะคะหน้าไพ่สับข้างได้เนาะก็คือคนที่เคยทำผิดอ่ะแล้วก็ มารู้ตัวเมื่อสายแล้วก็มาง้อแฟนแล้วแฟนก็ไม่รับอ่ะนะคะก็ประมาณนี้นะคะอารมณ์เขาอะเนาะ เอ่อสำหรับบทสรุปความรักนะคะสี่ถ้วยนะคะตั้งตรงนะคะแปดเหรียญกลับหัวนะคะเอ่อเก้าคทานะคะ กลับหัวนะคะก็มันหมายถึง คือตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่าเขาพยายามมาง้อคุณอย่างหนักแต่ว่าคุณรู้สึกเฉยๆอะสี่ถ้วยหมายถึงเนี่ยคนนั่งกอดอกก็คือแบบความรักเอามายื่นให้ก็เฉยๆแบบมัน มันไม่มีประโยชน์แล้วอะสำหรับคุณนะนะแล้วก็คุณเหมือนกับว่าทนมานานแล้วอะค่ะนะพวกไพ่คทาอะไรแบบนี้มันหมายถึงว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยอดทนกับเขาเคยแบบ เฝ้ารอคอยนะให้เขาแบบเออทำดีๆสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำในสิ่งที่ควรจะทำแต่แบบพอเขาทำไม่ได้ตอนนี้คุณก็คือไม่ได้สนใจแล้วอ่ะคุณทิ้งทุกอย่างนะคะเก้าคทากับหัวแล้วก็แปดเหรียญนะคะกับหัวก็หมายถึงว่าเมื่อก่อนอ่ะคุณอาจจะเคยแบบรักเขามากทำดีกับเขาให้ความรักสม่ำเสมอแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเขาทำให้คุณผิดหวังอะสิ่งนั้นมันก็ไม่มีค่ากับคุณแล้วอะค่ะคือคุณก็ทิ้งพร้อมที่จะทิ้งสิ่งที่เคยสร้างมาทั้งหมดได้หมดอะนะก็คือน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ผิดใจกันแบบมานานหรือไม่ก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆถ้ามันเกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วคุณแบบรู้สึกว่าให้อภัยไม่ได้เลยอะสรุปคือตอนนี้เนี่ย คุณเอ่อราศีพิจิกที่ยังเป็นโสดนะคะหมายถึงว่ายังไม่ได้แต่งงานนะคะแล้วก็มีประเด็นความรักมีคนคุยมีแฟนเนี่ย คือ คุณอะอยากที่จะเหมือนจบความสัมพันธ์แล้วแหละแต่ว่า คนคุยหรือว่าแฟนคุณเนี่ยเขาอยากที่จะยังยังตัดใจจากคุณไม่ได้แล้วก็ยังพยายามง้ออยู่แต่เมย์มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็แบบเหมือนคงจะไม่เอาคืนแล้วอะค่ะแต่ว่ามันคาราคาซังตรงที่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ยอมตัดใจอะเนาะก็ประมาณนี้นะเมย์อ่านตามหน้าไพ่ไปเลยนะคะโอเค ทีนี้นะเราจะอ่านกันในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าคนที่อยู่กันมานานแล้วนะคะหรือว่าคนมีคู่เนาะ เอ่อในในปักหลังนี้นะคะคุณได้ไพ่ Hierophant แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะเมย์มองว่าในกรณีที่คุณแบบว่ามีปัญหากับคนรักแต่เคยคาดหวังอะไรในตัวของสามีหรือภรรยาว่า อยากให้ทำหน้าที่สามีภรรยาอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็คือเขาเฟลเขาทำไม่ได้นะคะหรือว่าในกรณีที่เขาอาจจะไปทำอะไรที่มันผิดใหญ่หลวงเช่นการแบบมีความลับกันการไม่ไม่บอกความจริงนะคะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของชู้สาวเสมอไปเนาะมันอาจจะเป็นเรื่องสำคัญในครอบครัวก็ได้ที่เขาปิดบังไม่บอกนะคะนะมีไม่ยกตัวอย่างให้นิดนึงแล้วกันมันอาจจะเป็นเรื่องของการเอ่อ เขาทำธุรกิจแล้วไม่บอกคุณนะคะหรือว่าเขาให้คนยืมเงินจำนวนมากแล้วไม่บอกอะไรเงี้ยมันทำให้คุณผิดใจกันแล้วมันเป็นเรื่องของการไว้ใจอ่ะซึ่งมันแบบ คือคุณเคยไว้ใจเขาแล้วตอนนี้คุณไม่ไว้ใจแล้วอ่ะนะคะไม่มองว่ามันเป็นเรื่องแบบสำคัญอ่ะนะ ตอนนี้ไพ่ Hierophant แล้วก็ Queen of Pentacles มันบ่งบอกว่าคุณพิจิกเนี่ย เหมือนกับคุณ คุณปลงแล้วนะคะในในในส่วนของข้อขัดแย้งตรงนี้แล้วก็ไม่อยากจะไปทะเลาะอะไรกับเขาแต่ถามความรู้สึกของคุณว่า คุณยังรักเขาเหมือนเดิมไหมไม่มองว่าคุณรักเขาน้อยลงแล้วนะคือ ต่อให้ยังอยู่ด้วยกันนะเขาไม่ยังไม่ได้เลิกกันอะเนาะไพ่อันนี้ดูทั่วไปก็คือไพ่ของคนที่ยังไม่ได้เลิกกันอะแต่ว่าความรักอะมันมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ Queen of Pentacles ถ้าตั้งตรงมันหมายถึงคนที่แบบรักเอาใจใส่แคร์มากเลยคนนี้ยังไงก็คือแบบ คือทำให้เขาทุกอย่างอะเมื่อก่อนแต่พอมันกลับหัวแล้วไม่มองว่า ความรู้สึกคุณไม่เหมือนเดิมอะมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบทำลายความไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันไปแล้วแล้วคุณไม่สามารถจะเอาสิ่งนั้นกลับคืนมาได้อะดังนั้นเนี่ยในช่วงเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้ทะเลาะกับเขาก็จริงนะเพราะมันมีไพ่ไฮโลฟอนขึ้นมามันมันบ่งบอกว่าคุณมีวุฒิภาวะแบบ คือมองโลกแล้วเข้าใจโลกอะนะคือไม่ได้แบบอยากจะไปอารมณ์ร้อนหรือว่าทะเลาะอะไรกันแล้วแต่ ก็คือความรักมันน้อยลงอะนะคะตอนนี้คือเหมือนกับเฉยๆอะนะคะกับกับความรู้สึกที่มีต่อเขาไม่ไม่ได้มีความรู้สึกรักแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกโกรธนะคะไม่มองว่าเป็นแบบนั้นทีนี้ในฝั่งของสามีหรือภรรยานะคะเขาเขาเสียใจแหละนะคะในสิ่งที่เขาทำไปนะมันมีห้าถ้วยแล้วก็สองดาวกลับหัวนะคะไม่มองว่า เขาไม่สามารถที่จะตัดใจนะคะได้จากคุณหรอกถ้าคุณมาไปบอกเขาว่าเราเลิกกันเถอะหรืออะไรจะขอจบชีวิตสมรสอะไรเงี้ยเขาทำไม่ได้นะตอนนี้เขาก็ยังติดอยู่กับคุณนะคะสองดาบกลับหัวแล้วก็ห้าถ้วยมันหมายถึงว่าเขารู้สึกเสียใจนะคะในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปนะถ้าเขาเคยทำร้ายจิตใจอะไรคุณหรือเคยปิดบังหรืออะไรอย่างที่เมลตัวอย่างไปหรือบางคนเนี่ยอาจจะแอบไปมีใครอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาเสียใจนะคะเขาเขารู้แล้วแหละว่าเขาทำผิดอะนะแล้วก็ไม่ ไม่สามารถจะยอมรับได้ว่าเออถ้าเกิดจะต้องจบชีวิตสมรสตัวนี้จริงๆแล้วเขาจะไปต่อยังไงอ่ะคือเขายังติดอยู่อยู่กับคุณอย่างมากนะคะก็ประมาณนี้ทีนี้แจ้งนิดนึงชาวสองนะไพ่สลับข้างได้นะคะ ค่ะสำหรับบทสรุปความรักนะคะไม่มองว่าคุณเนี่ยใจแข็งนะคุณพิจิกอ่ะคือตอนนี้ไม่เอาอะไรเลยคือต่อให้เขาง้อแค่ไหนต่อให้เขารู้สึกแย่แค่ไหนคุณก็ยังยังไม่ยอมรับคำขอโทษหรือว่ายังไม่ยังไม่อยากจะไปแบบ มีความรักเหมือนเดิมกับเขาไม่ไม่อยาก romance ไม่อยากจะเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าคือต่างคนต่างอยู่ไปก่อนแต่ถึงยังไม่เลิกกันแต่คุณก็คือไม่ได้แบบ มีความรักให้เขาเหมือนเดิมอะค่ะคือความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะสี่ถ้วยนะคะต่อให้เขาพยายามจะง้อคุณก็ยังเฉยๆอยู่นะแต่ตอนนี้นะคะคุณเลือกที่จะเฉยมากกว่าแล้วก็แปดเหรียญกลับหัวเมย์มองว่าความรักที่คุณเคยให้เขาอย่างที่เมย์บอกนะ Queen of Pentacles เนี่ยกับแปดเหรียญเนี่ยมันก็คล้ายๆกันคือว่า คือความรักต่อให้รักกันมานานแค่ไหนต่อให้แบบเคยให้ความรักซึ่งกันและกันมานานแค่ไหนคุณมองว่ามันก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะว่าสิ่งที่เขากับคุณทะเลาะกันเนี่ยในครั้งนี้มันมันค่อนข้างใหญ่จนทำให้อะไรก็แบบไม่สามารถจะมาเปลี่ยนใจคุณในตรงนี้ได้ว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะคือถึงยังอยู่ด้วยกันแต่ความรู้สึกมันมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเมย์ก็อ่านตามหน้าไพ่เลยนะคือเขาอาจจะแฟนคุณเนี่ยเขาอาจจะทำอะไรที่มัน ทำให้คุณแบบ ไม่สามารถไว้ใจเขาได้อะนะเมย์มองว่าเป็นจุดเรื่องนี้ความไว้ใจมันเปลี่ยนแปลงไปอะนะคะ เอ่อสำหรับ เก้าคทาที่กลับหัวเนี่ยเมย์มองว่าเหมือนคุณก็คืออย่างที่เมย์บอกว่าคุณปลงได้แล้วก็คือแบบจากเมื่อก่อนอาจจะเคยแบบมีความรู้สึกอยากที่จะทะเลาะกันอยากที่จะแบบเออ เคลียร์ปัญหาหรืออยากอะไรจะทำให้มันดีขึ้นแต่ตอนนี้เมย์มองว่าอะไรที่มันเป็นภาระเนี่ยคุณทิ้งไปหมดแล้วนะคะเก้าคทานะคทามันหมายถึงภาระการแบบอดทนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันกลับหัวเมย์มองว่าตอนนี้คุณคุณทำใจได้แล้วว่าโอเคมีเขาหรือไม่มีเขาในชีวิตอะคุณก็อยู่ได้อะนะเมย์มองแบบขนาดนั้นเลยนะคะดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าในในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในปักหลังเนี่ยคุณสองคนน่าจะแบบยังไม่ได้แบบ ลงเอยกันด้วยดีคืนดีหวานแหววเหมือนเดิมหรอกแต่ว่าทางทางฝั่งของ สามีหรือภรรยาเนี่ยเขาก็แบบสำนึกแล้วนะแต่เมย์อ่านไปตามที่เมย์เห็นตามหน้าไพ่นะคือเขาสำนึกแล้วแล้วก็อาจจะบางคู่เนี่ยจะพยายามกลับมาง้อแล้วแต่ว่าตัวคุณพิจิกเมย์มองว่าคุณยังไม่ให้อภัยนะคะคุณยังอยากจะขอตั้งหลักของคุณอยู่ของคุณคนเดียวก่อนเงียบๆถึงแม้ว่าจะยังแบบคงชีวิตสมรสแต่คุณคุณยังไม่ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมง่ายๆนะคะคือยังไม่ให้อภัยนะเมย์ก็ขออ่านสรุปแบบนี้แล้วกันคือ สามีหรือภรรยาคุณหรือว่าแฟนคุณเนี่ยเขาสำนึกแล้วง้อแล้วแต่คุณก็ยังยังคงแบบอยากให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนให้มันมากกว่านี้นะคะประมาณนี้เนาะ Playfulness นางฟ้าอยากแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยัง ยังไม่ไม่ไม่ถึงขั้นว่าอยากจะเดินจากกันไปอยากจะแบบออกจากชีวิตกันแล้วกันไปอ่ะก็อยากให้คุณแบบใจเย็นๆลงมานิดนึงแล้วก็มองโลกในแง่บวกนะ playfulness มันหมายถึงว่าคือทำให้พลังงานมันเบาๆอ่ะนะคะอย่าอย่าไป อย่าไปซีเรียสอะไรมากแบบว่าอย่าอย่าอย่าไปแบบว่าทำให้มันดูตึงเครียดถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้ให้อภัยเขาก็ตามแต่เราก็ไม่ต้องทำให้เขารู้สึกดาวไปกว่านี้เพราะว่าเขาอ่ะได้ห้าถ้วยแล้วเมย์มองว่าเขาเองก็เศร้าพอแล้วอ่ะนะคะคือตัวเรา อาจจะมี boundary ให้เขาก็จริงคือยังไม่ได้ให้อภัยแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างบรรยากาศให้มันหนักมากอะเนาะ เนี่ยนางฟ้าบอกว่า give your relationship a chance นะคะ ก็ความรักครั้งนี้นะถ้าคุณถ้าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลิกลาจริงๆอ่ะมันยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้เพราะว่ามองดูแล้วเนี่ยคนรักก็คือสำนึกนะคะแล้วเขาก็เสียใจจริงๆในสิ่งที่เขาทำนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมองว่าคุณมองโลกในแง่ดี playfulness แล้วก็ถ้าคุณมองว่ามันยังไปต่อกันได้เนี่ยถ้าคุณอยากจะลองให้โอกาสเขาดูอ่ะมันก็เป็นไปได้นะนี่คือคำแนะนำจากนางฟ้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ย ตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าเฮ้ยไม่ไหวไม่ไปจริงๆอันนี้สิทธิ์ของคุณเลยนะคะอันนี้มันเป็นแค่คำแนะนำเฉยๆไพ่ oracle เนาะแต่ว่าคนที่จะตัดสินใจชะตาชีวิตตัวเองก็คือคุณนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนนี้ มาช่วงแนะนำเพลงนะคะประจำปักษ์นะคะ ปักนี้อาจจะดูแบบหนักนิดนึงเนาะสำหรับคนที่แบบมีปัญหากับแฟนนะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาเพลงไปฟังดูเนาะ ครั้งนี้คงถูกใจนะคะของนูโวนะคะ เพลงนี้อาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราหรือว่าของเขาก็ได้เนาะแล้วก็อาจจะเป็นพลังงานในอดีตหรือปัจจุบันก็ได้ค่ะ ก็ลองไปฟังดูนะคะ เพลงนี้ก็เพราะดี เดี๋ยวเมย์ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามารับชมคำทำนายช่องเมเม่ชาแนลนะคะ แล้วก็ ขอบคุณนะคะสำหรับท่านไหนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ